คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผม
ตอนเติมความคิดติดปัญญาพากันรวยที่พังโคนสกลนครนะ <laughs> จะบอกให้
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานอายนั่งเบิ่งฟ้าคือทอดแก้วตาเจ้าไปสิเลย พระธาตุเชิงชุมถามข่าวผู้ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอใจเข้มคึกเลย
รัฐบาลพยายามส่งผ่านความคิดในการทำกินให้กับเกษตรกรตลอดเวลา
การทำการเกษตรนั้นท่านอย่าไปทำอย่างเดียว ท่านต้องทำหลากหลาย ท่านอย่าไปรอเวลา อย่าไปรอเวลาตอนหนุ่มตอนแก่ ท่านทำเลย ท่านต้องเปลี่ยนแปลงแนวความคิดว่าทำนาอย่างเดียวนั้น มีแต่เจ๊งกับจน ต้องทำหลากหลาย โดยเฉพาะพืชที่ผมบอก ถ้าอยากให้เร็วคือไผ่ ท่านลองทำดู สัก5 ต้นลองดู 6 เดือนท่านจะคิดถึงผม5 เดือน 6 เดือนแค่นั้นนะครับ
มี108อาชีพจัดหาไปให้อบรมกัน
ขอให้ท่านเป็นคน น้ำไม่เต็มแก้ว ถ้าท่านเป็นคนน้ำเต็มแก้ววันไหน ใครพูดอะไรมา ท่านรู้หมดแล้ว ใครพูดอะไรมาท่านรู้หมดแล้ว อันนั้นคือคนน้ำเต็มแก้ว หรือเรียกง่ายๆว่า คือคนบ้านะครับ ท่านอย่าไปเป็นคนผีบ้า นะครับ ท่านต้องเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วตลอด ต้องไปคิดในสิ่งที่ผมพูดใช้เวลาประมาณ30 นาที พูด ฟังไปคิด ว่ามันอย่างที่ผมพูดไหม ฝากท่านไว้
พยายามยกว่าสกลนครยังดีกว่าอีกหลายจังหวัด
ดีกว่าจังหวัดอื่นมากมายสกลนครเรา
แม้แต่ตัวของเกษตรจังหวัดเองยังทำเกษตรเลี้ยงวัวปลูกพืชหลากหลายชนิดไปชมกันได้
เดี๋ยวนี้ผมทำปาล์มน้ำมันทำไผ่กิมซุงไผ่อินโด
ที่อยู่โคราช ไอ้สุรนารี เขาเพิ่งจบ ตอนนี้กำลังหางานอยู่
ทำมะม่วงทำอะไรหลายอย่าง
เพื่ออยากจะของานกับท่านมีไหมคะ
อันนั้นคือชีวิตผม
ทำไมประเทศในทะเลทรายเขายังทำเกษตรได้
ประเทศอื่น เช่นอิสราเอล เขาจะทำการเกษตรนี้ต้องเอาพื้นดินตรงนั้นออกประมาณเมตร2 เมตรไถออกนะครับ และเอาดินที่อื่นมาเติมใส่ พอเอามาเติมใส่แล้วยังไม่พอ เอาน้ำจากที่อื่น มาลดตรงนี้อีก ที่จะทำการเกษตรของเขา เอาน้ำมา จากนี้ไปถึงโคราชประมาณ300 กิโลเมตรเอามาลดพืช แต่ของเรานี่ มันยังโชคดีโชคดียังไงเจาะน้ำตรงไหนก็ได้ ปลูกพืชตรงไหนก็ได้
แน่มีอ้างอิงด้วยนี่
ถ้าไผ่ที่ปลูกไผ่กิมซุงไม่ออกหน่อ ภายใน6 เดือนไม่ออกหน่อ ท่านไปฟ้องเปาจิ้นตัดคอท่านคำรณได้ครับ <laughs> นะครับฝากไว้อย่าไปตัดคอผมนะ <laughs>
มาน้องมาอ้ายจะพาไปเบิงอีสานเฮามีของดีหลายอย่าง มาเถิดน้องนางพี่จะพาไปมาเถิดน้องนางพี่จะพาไป เราไม่ได้เกิดมารวยแต่เราเกิดมาลุยกันเด้อ <laughs> สิบอกให้
ชีวิตท่าน
ค่อยคุยกันได้ค่อยคุยกับลูกนะ
มีเวลามากมาย
ไอ้คนหนึ่งจบไอ้
มีเวลาในการทำการเกษตรมากมายท่านต้องทำดีกว่าผม
พระจอมเกล้า จบพร้อมกัน แต่ไอ้คนที่จบพระจอมเกล้านี่
ท่านต้องรวยกว่าผมท่านพอจะทำได้ไหมครับถ้าท่านทำได้ปรบมือดังๆครับ
สา สา
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตรกับการเติมความคิดดีๆชี้ช่องทางมั่งคั่งยั่งยืนให้กับคนพังโคนสกลนคร
เคยนั่งอยู่ริมคัน